ธิปไตยทุกๆท่านครับก็พยายามตั้งใจดำเนินสู้ต่อไปครับ ก็พวกเราจะเป็นกำลังใจช่วยเหลือให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นทางผู้ที่รักประชาธิปไตยของพี่น้องชาวลาวผู้ที่รักประชาธิปไตยของพี่น้องเวียดนามผู้ที่รักประชาธิปไตยของพี่น้องชาวไทยชาวพม่าชาวตีเบตทุกๆประเทศครับพวกเราเห็นใจซึ่งกันและกันครับ แต่ในช่วงระยะนี้ท่าน ดร.อภิวันท่านก็ได้ จากพวกเราไปแล้วแต่ว่าในแนวคิดและก็ในทฤษฎีพร้อมด้วยประสบการณ์ที่ท่านได้ทำมานั้นเพื่อความเป็นประชาธิปไตยและให้ความเป็นธรรม ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับและก็ขอให้พี่น้องดำเนินต่อไปครับสู้ต่อไปคิดว่าสักวัน อาจจะมีวันหนึ่ง เพื่อความแน่นอนแหละครับพวกท่านจะได้รับความเป็นประชาธิปไตยครับ แล้วก็จะได้ความเป็นธรรมกลับคืนมาสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศครับไม่เหมือนอย่างที่ผ่านมาก็ดังที่อาจารย์หวานได้พูดไปแล้วนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริงครับเพราะว่า เฉพาะที่อื่นนะแต่อันนี้คือเกิดขึ้นอยู่ในเว็บไซต์ของผมดังที่ผมได้เรียนให้พี่น้องรับทราบนั่นแหละที่ในเว็บไซต์ของผมก็ยังโดน112ไป1คนนะครับ ไม่ใช่ว่าที่อื่นที่เว็บของผมแท้ๆนี่ครับยังโดนครับอันนี้นี่ผมถึงมายืนอยู่ในนี้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นครับมันก็และอีกเรื่องหลายคดีนะครับก็ยังไม่ได้มีว่าโอ้ทุกคนจะไปอาฆาตบาดหมางคนโน้นคนนี้มันไม่มีนะครับเพียงตั้งแต่ไม่ชอบใครแล้วก็ไปยัดเยียดให้เขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ให้เขาติดไปตามธรรมดาแล้วเรื่องการว่าชอบหรือไม่ชอบบางครั้งโอ้เราชอบแล้วก็ว่าเราชอบหรือว่าของเล็กๆน้อยๆไม่น่าที่จะเอามาเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตที่จนไปผูกไปขังกันเป็น10
ค่ะ
ปี20 ปี ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับคำพูดกันเฉยๆนะฮะที่ เล็กๆน้อยๆไม่น่าที่จะมีปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชน ขนาดอยู่ที่เว็บผมขนาดก็ยังมีขนาดนี้และที่อื่นๆอยู่ในทั่วทางประเทศไทยจะมากน้อยเพียงใดครับผมก็คิดอย่างนั้นนะครับต้องมีเยอะครับนะฮะและในตอนที่นี้ผมก็ขอให้กำลังใจพี่น้องของพวกเรานะว่าพวกผมผู้ที่รักประชาธิปไตยในทั่วโลกไม่ทิ้งพวกท่านมีอะไรก็เดี๋ยวพวกเราก็คอยสู้อยู่ร่วมกันไปนั่นแหละ
อืม ค่ะ
เพื่อ จะให้ได้มาคือความเป็นประชาธิปไตยพร้อมกันนะครับท่านอาจารย์หวาน
ค่ะค่ะ ก็ พูดถึงพี่เปียนะ
ครับ
ใน ที่เราทุกคนสัมผัสนิดนึงนะคะดร.ริชาร์ดว่า
ครับ
ใครที่ได้พูดคุยกับท่านนะคะใครที่ได้เห็นท่านนะคะ จะรับรู้ค่ะว่าท่านกับพี่แดงภรรยานะคะ
ครับ
คือท่านจะติดดินมากๆนะคะก็คือท่านบางทีก็มานั่งกับพวกเรานะ
ครับ
พี่น้องมวลชนนะคะไม่ใช่แกนนำที่จะอยู่แต่หลังเวทีอะไรแบบนี้นะคะเราจะได้เห็นท่านเพราะว่าพี่แดงเองท่านก็จะเป็นคนที่เป็นเหมือนมวลชนกับเหมือนกับพวกเรานะคะก็คือเป็นคนเสื้อแดงนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ท่านก็จะคลุกคลีกับพี่น้องคือเราสัมผัสท่านได้เข้าถึงท่านได้นะคะแล้วก็ คือทุกครั้งก็เจอรอยยิ้มที่อบอุ่น
ครับ
นะคะมีความเป็นผู้ใหญ่สง่างามสมกับเป็นนายทหารที่ได้รับการฝึกฝนทางวินัยมาอย่างดีนะคะ
ครับ
คือมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคะคือไม่ได้เป็นการที่เรามา
ครับ
พูดอวยอะไรกันเลยนะคะทุกคนน่าจะยืนยันตรงกับดิฉันว่า
ครับ ครับ
ก็จะเป็น บุคลิกที่ไม่เคยเห็นท่าน เหวี่ยงหรือครึ่งโกรธหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะมีความนิ่งนะทำให้เรารู้สึกว่าในการต่อสู้มันมีความหนักแน่น นะคืออยู่ใกล้ๆเนี่ยรู้สึกว่ามีความหนักแน่นมีความมั่นใจ
ครับ
นะคะเรารู้สึกว่าเรามีกำลังที่จะยืนหยัดนะเมื่อมีคนบุคลิกที่เป็นเหมือน ขุนเขาแบบนี้นะอยู่ในขบวนของเราค่ะดร.ริชาร์ดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีพี่น้องเนี่ยจะพี่น้องแสดงเนี่ยจะมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งคือชอบขอกอดหน่อยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
มันเกิดวัฒนธรรมขอกอดกันหน่อยเนี่ยนะฮะเพราะว่าเราต้อง รับและก็ถ่ายทอดพลังของกันและกันนะฮะ
ครับ
คือเป็นบุคลิกของท่านเนี่ยดิฉันรู้เลยว่าทำไมดิฉันเข้าใจว่าทำไมพี่น้องอยากจะกอดท่านดร.พิวันอยู่เสมอเลยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าจะได้รับพลังของหนักแน่นจากท่านนะคะ
ครับ
ก็คือเมื่อก่อนนี้คนไทยจะถือสาเรื่องการสัมผัสเนื้อตัวนะคะดร.
ครับ
ริชาร์ดแต่วัฒนธรรมของคนแสดงได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติจริงๆนะคะว่า
ครับ ครับ
เราสัมมือกันเราจับมือกัน นะคะเราโอบกอดกันนะคะ
ครับ
โดยที่ไม่ได้ไปเลียนแบบวัฒนธรรมฝรั่งมันเกิดขึ้นเองจากความรู้สึกว่า
ครับ
ความมีอุดมการณ์การต่อสู้ที่มันมีศัตรูอยู่นะคะตัวใหญ่มากขนาดนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
เราต้องรักกันไว้เราต้องถ่ายทอดพลังใครมีพลังอะไรเนี่ยนะคะใครมีพลังความเมตตาเราก็ไปอยู่ใกล้ๆนะคะแล้วเราจะรู้สึก
ครับ ครับ
จิตใจมันจะเบิกบานขึ้นมานะคะใครมีพลังหนักแน่นดังขุนเขาอย่างที่เปียเนี่ยนะคะเราไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า
ว่า มีการ พลาดเกี่ยวกับทางด้านเทคนิคนิดหน่อยครับก็เลย มีของที่ได้ตั้งโอโต้เอาไว้แล้วก็เลยมีคลิปวิ่งเข้ามาก็เลยในตอนนี้เรื่องที่พวกเรากำลังนี้ก็เลยหยุดสงักว่าหยุดไว้ก็เลยต้องขอประทานโทษต่อได้เลยครับในช่วงระยะนี้ครับ
ค่ะนะคะก็คงจะ ก็คงชักชวนพี่น้องนะคะว่าดิฉันเองก็ ถ้าอยู่เมืองไทยนะคะดร.ริชาร์ดก็คงจะต้อง
ครับ
ไปรับท่านนะคะที่สนามบินนะคะ
ครับ
ให้ทันทีที่ของท่านนะคะคืนสู่แผ่นดินเกิดนะคะ
ครับ
ก็อยากจะให้มีพี่น้องประชาชน เป็น อ้อมอกนะคะก็คือเราไปรองรับ ร่างของท่านนะคะด้วยกันนะคะคือนั่นคือสิ่งที่ดิฉันอยากจะทำนะคะแต่ว่าก็ทำไม่ได้นะคะก็คือเราต้อง สู้ต่อไปตรงนี้นะคะ
ครับ
แต่ว่า มันก็เป็นเรื่องของความยากลำบากในภาวะที่เราอยู่ภายใต้อำนาจเผด็จการ ทหารนะคะ
ครับ
เขาก็เริ่มที่จะใช้สงครามจิตวิทยากับพี่น้องประชาชนที่อยากจะใช้แม้ว่าเราจะนะคะไม่สามารถจะ เราจะไม่สามารถได้รับท่านนะคะกลับบ้านนะคะ
ครับ
อย่างมีลมหายใจนะคะแต่ว่า เราก็หวังว่า ท่านเคยให้ความอบอุ่นกับเรานะคะเราอยากจะให้ความอบอุ่นกับท่าน บ้างนะคะตอนนี้ก็ทหารก็พยายามจะใช้สงครามจิตวิทยากับพี่น้องประชาชนไม่ให้ไปรับที่สนามบินนะคะ ซึ่งเขาก็พยายามทุกวิถีทางนะคะดิฉันก็คงจะ ไม่พูดในเชิงปลุกระดมอะไรค่ะดร.ริชาร์ดให้พี่น้องตัดสินใจเองเพราะว่าดิฉันไม่ได้ไปอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขก็รู้สึกว่าเราพูดได้เพราะเราไม่ได้ไปด้วยนะคะ
ครับ
ก็ให้พี่น้องตัดสินใจเองว่าพี่น้องต้องการทำอะไรนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองตอนนี้ไม่มีใครมาเป็นแกนให้เรานะคะแต่เราควรจะไปกันเป็นกลุ่มเป็นแกนให้กันและกันนะคะ
ครับ
ดูแลซึ่งกันและกัน ดำเนินกิจกรรมปฏิบัติการทุกอย่างอย่างรอบคอบนะคะมีสตินะคะไม่ใช้อารมณ์นะคะแล้วก็ ไปแล้วก็ติดตามข่าวสารทางไลน์นะคะและจะเร็วมากนะคะแล้วก็ทางโซเชียลมีเดียทุกจุดนะคะแล้วก็ เกาะกลุ่มกันนะคะไปรับท่านที่สนามบินนะคะให้ โลกได้รู้นะคะว่าทันทีที่ท่าน